สวัสดีค่ะ พบกับย่าใหญ่อีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนซีรีส์ของการเปิดเทอมเนาะ เมื่อเปิดมา วันแรกมันก็จะ พบเจอกับ ปัญหาอุปสรรค หรือข้อจำกัดหลากหลายนะคะ ที่เราต้องจัดการนะ มันก็คงจะมองข้ามไม่ได้ หรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะในฐานะที่เป็น ผู้สอนนะคะมันมีสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นมันก็จะต้อง <coughs> ปรับแก้กันไปนะคะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องบริหารจัดการให้ได้นะ สำหรับ คอร์สที่ <coughs> จากคอร์สที่ 2 English 2 เมื่อคราวที่แล้วนะคะที่เป็น criticizing แล้วเนี่ย มาคอร์สนี้เป็นคอร์สต่อไปเป็น English 3 เนี่ย นะ เราก็จะโฟกัสให้เด็กสามารถที่จะ คิด หรือทำนะคะคือให้มี skill ในการคิดหรือทำให้เป็น <coughs> การ เขียนแบบ งาน อะไรอะ case study ให้ได้ นะฝึกให้ทำ case study เลยนะคะแต่ว่า เราก็จะต้องหาวิธีที่เป็นแบบ easy one เนี่ย นะคะไม่ complicate นะให้รู้หลักการเล็กๆน้อยๆไปนะคะรู้วิธีการคิดพื้นฐานนะคะว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราคิด case study อันนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถ survey ข้อมูลด้วยวิธีการใดได้บ้างอะไรประเภทนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะมี <coughs> step นะตั้งแต่ Eng 1นะคะให้คุ้นเคย Eng 2เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง Eng 3เอาความคิดและวิธีการเขียนนั้นมาผนวกกันเป็นรูปแบบของงานนะคะซึ่งรูปแบบของงานนี้ จะเป็นในลักษณะของการวิเคราะห์ นะเชิงวิเคราะห์วิจัยนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับ ความเป็น engineer ของหรือความเป็นผู้ สร้างสรรค์ ครีเอทีฟ นะคะ ย่ามองเช่นนั้นนะเพราะว่า มองจากตัวเองว่าเป็นคนที่ชอบ แบบนี้ค่ะชอบศึกษา ใช่ไหมคะชอบวิเคราะห์ชอบวิจัยค่อนข้างมาก นะเพราะว่าแล้วมันนำไปใช้ได้จริงในชีวิตนะคะพอเวลาจะคิดอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องใช้หลักการเหตุผล ใช่ไหมคะแล้วก็ไปศึกษาว่าเอ๊ะเขาคิดกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ณตรงนี้ นี่คือ พื้นฐานแนวคิดนะ principle ของเรานะคะว่าเราจะมีซีรีส์แบบนี้ <coughs> อันนี้คือ หลักสูตรที่ต่อเนื่อง ค่ะ ทีนี้ ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหานะถ้าเกิด ผู้เรียนเป็นกลุ่มที่เราสามารถติดตามได้นะตอนนี้เราก็เริ่มเห็นปัญหาที่ว่า ถ้าเป็นเด็กที่ไม่ได้ มากับเราล่ะ อันนี้ ไม่ได้มาอิงสองกับเรา อันนี้เราจะเป็นยังไงจะเกิดอะไร ตรงนี้ก็น่าคิดใช่ไหมคะแล้วมันก็เกิดแล้ว นะประมาณ20ท่าน นะที่ไม่ได้เกิดไม่ได้ผ่าน อิงสองในลักษณะนี้มานะคะ อิงสองเราให้มากมายใช่ไหมคะให้ วิธีการแสดงความคิดเห็น ให้วิธีการทำ เขียน essay วิธีการไป search หาข้อมูลมาเรียบเรียงให้เป็น essay ของตัวเองเป็นบทความเป็น article ของตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะรู้วิธีการไปค้นหาข้อมูล การอ้างอิงข้อมูล แต่พอมากลุ่มที่เข้ามาใหม่ที่จะมาลงอิง3โดยที่ไม่ได้ผ่านอิง2จากเราเนี่ย มันก็เกิดปัญหา ตรงนี้ มันจะเป็นยังไงล่ะ เราก็เริ่ม วิตกกังวลแล้วว่าเราจะทำให้กลุ่มเนี้ย ขึ้นมาทัน กลุ่มที่เป็นเด็กเดิมของเราได้อย่างไรณตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเกิดปัญหาการอะไรฮะ การมีผู้เรียนแบบแตกต่างล่ะ พื้นฐานแตกต่าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับ อย่างไรนี่คือ คำถามที่ต้องค้นหาคำตอบ ไม่ใช่หน้าที่ของเด็กนะคะที่จะ ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมาคิดเราต้องคิดให้เขามีคุณภาพ คือหรือได้รับความรู้เท่าเทียมนะคะผ่านมาตรฐาน ระดับนี้ไปให้ได้ ตรงนี้ก็เป็นอีก ความท้าทายหนึ่ง ที่ผู้สอนอย่างเราควรต้องหาวิธีการ หากลยุทธ์ใดๆเทคนิคใดๆ เพื่อให้ เขาเหล่านั้นได้รับสิ่งที่ เป็นมาตรฐานเท่าเทียมกัน หรือจะใช้เป็น วิธีการแบบนี้เลย methodology เดียวกันไปเลยดูแล้วแต่ใคร จะตามทันไม่ทันเรื่องของเขาอย่างนั้นหรือเปล่านะซึ่ง ย่าก็มองว่ามันไม่น่าจะนะ เราก็ควรจะต้องมีการปูพื้นให้เขาด้วยอะไรอย่างนี้นะแต่สำหรับ assignment แรกเนี่ย มันก็คงจะได้มองเห็นละ นะฮะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ เรื่องราวมันง่ายขึ้นก็คือว่า ผู้เรียนเหล่านี้ได้มีการ ไปติดตามถามไถ่ถึงวิธีการเรียนการสอนของย่าแล้วเป็นพื้นฐาน นะว่า ย่าเนี่ย สอนในลักษณะไหนอย่างไรนะ เขาก็คงจะต้องปรับตัวนะ ส่วนเราในฐานะที่ต้องการคนที่เป็นคุณภาพมีคุณภาพมี skill ที่ได้ตามเกณฑ์ของเราเนี่ย เราก็ควรจะต้องหาวิธีด้วยล่ะ แต่การที่จะมาพบกันครึ่งทางเนี่ยมันก็คงจะง่ายขึ้นนะไม่ถึงกับขนาดจะต้องไปดึงรั้ง <laughs> จาก ก้นบึ้งขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นการที่มาพบกันครึ่งทางก็ ย่าก็คาดหวังว่ามันจะทำให้การแก้ปัญหาง่ายขึ้น นะแต่อย่างไรก็ดี นะคะวันนี้ ย่าก็คงจะตรวจเช็ค นะคะพื้นฐานของเขาอย่างจริงจังนะคะและก็จะหาวิธี ในการที่จะ ทำให้เขา วิ่งทันกลุ่มเดิมให้ได้นะคะ ก็เลยสำหรับวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังก่อนนะว่า ย่าเจอแบบนี้นะ และวิธีการเป็นอย่างไร เดี๋ยวย่าจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่ ตรวจพบพื้นฐานนะคะที่ชัดเจนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคาดหวังว่า20คนที่เพิ่มมาเนี่ยจะทำอะไรได้เหมือน กลุ่มเดิม เราคงต้องเปิดโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยๆให้นะค่อยๆปรับกันไป นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการนะคะดู เทคนิค ของย่าว่าจะทำอย่างไรนะคะ เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะ ลองมาติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ย่าขอ เล่าเรื่อง อะไรอะ English 3ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ